สุขสบายดี สุขีเจริญพร ศรัทธาญาติโยมทุกทุกท่าน ที่ติดตามทางเพจวัดศรีเมือง ตอนนี้คณะสงฆ์วัดศรีเมืองกำลัง ประดับประดาโคมไฟเพื่อจะไต่ในมืองานบุญปวารณาออกพรรษา ประจำปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่วัดศรีเมือง อันนี้กำลังใหญ่โคมไฟตั้งโคมไฟ สำหรับทางหน้านี้จะมีโคมไฟมาประดับ ซึ่งตอนนี้ทางผู้คณะรับผิดชอบยังบ่ทันเห็นแล้วเทื่อ ตอนนี้จะมีอยู่สองจุดจะเอาโคมไฟมาตั้งใส่หนึ่งคืออยู่หั่นจะเป็นสามต้น จะเป็นต้นโคมไฟใหญ่ สำหรับอันนี้เป็นโคมไฟบอนที่เอามาประดับอียอง อยู่ที่หน้าพระเจ้าใหญ่นาคปก บอนนี้จะเป็นบ่อนปฏิบัติธรรมในมืองานปวารณาออกพรรษา วันนี้ญาติโยมที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อญาติโยม อันนี้ก็จะเป็นโคมไฟที่ประดับ และพร้อมด้วยโคมไฟที่แบบตั้งเพิ่งกำลังเร่งอยู่ตอนนี้ อันนี้ก็คือต่อหน้าพระเจ้าใหญ่ ญาติโยมที่เข้ามาพิมพ์คำว่าสาธุอนุโมทนาบุญนำกันเนอตอนนี้สามสิบปลายท่านที่กำลังเข้ามา อันนี้โคมไฟอยู่ต่อหน้าพระเจ้าใหญ่ ทดสอบมือนี้เป็นมือทดสอบ สำหรับผู้ใดที่จะมาถ่ายรูปมาได้มือนี้ มือนี้เป็นมือทดสอบโคมไฟ ซึ่งครูบาอาจารย์กำลังเอาโคมไฟออกมาเรียงไว้จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดวง ที่กำลังเรียนอยู่ณตอนนี้ ครูบาคณะสงฆ์วัดศรีเมืองกำลังเรียนอยู่ตอนนี้กำลังเรียนโคมไฟกำลังออกแบบจัดการว่าเขียนออกมาว่า อันนี้อันนี้มันตามแบบตามแบบตามแบบนี้ บุญออกพรรษาวัดศรีเมืองประจำปีคศสองพันยี่สิบสาม มือใส่บาตรเทโวจะเป็นมือวันอาทิตย์เด้อเจ้าจะเป็นมือวันอาทิตย์ตอนเช้าเวลาห้าโมงแม่นเริ่มพิธีใส่บาตรเทโวให้แก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่อยู่ที่วัดศรีเมือง ออกตัวญาติโยมที่อยากจะมาร่วมใส่บาตรเทโว ໃນມື້ບຸນປະວາລະນາອອກພັນສາ ຕອນເຊົ້າໄທບັດ ຕອນໃສ່ບາດເທໂວນີ້ເພິ່ນຈະເອົາໂຄມໄຟມາຕັ້ງລຽນໃຫ້ ຍາດໂຍມທີ່ມາຈະແມ່ນທາງໜ້າຈະມີໂຄມໄຟ ອັນນີ້ຕອນນີ້ຍາດໂຍມກຳລັງເຂົ້າມາຖ່າຍຮູບ ອັນນີ້ເປັນຈຸດຫຼັກທີ່ບ່ອນຖ່າຍຮູບ ແຕ່ວ່າທາງໜ້ານີ້ຈະມີຕົ້ນນະ ຈະມີຕົ້ນຈະເປັນໂຄມໄຟແບບຢູ່ເທິງນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າເປັນຕົ້ນສາມຕົ້ນ ຕອນນີ້ຄູບາກຳລັງເລັ່ງມືຈອດຢູ່ ວ່າໃຫ້ທ່ານທົດລອງໃນມື มือนี้ ໃຫ້ທ່ານທົດລອງໃນມື້ນີ້ ຜູ້ໃດທີ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາກໍມາເດີ້ ມາເກັບພາບກ່ອນມື້ນີ້ ມື້ນີ້ເປັນມື້ທົດລອງເດີ້ ມື້ນີ້ເພິ່ນຈະເອົາໂຄມໄຟອອກມາຈຳນວນ ເກົ້າຮ້ອຍ ເກົ້າຮ້ອຍເກົ້າສິບເກົ້າດວງນະ ເອົາອອກມາມື້ນີ້ ຍາດໂຍມທີ່ບໍ່ໄດ້ມາກໍພິມຄຳວ່າສາທຸເນີ ຍາດໂຍມກຳລັງມາເກັບພາບງາມໆໄວ້ ຍາດໂຍມທີ່ກຳລັງເຂົ້າມາແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊ ອັນນີ້ຕອນໜ້າ ຕອນໜ້າພະທະສີມາຢູ່ນີ້ ແຕ່ວ່າມື ມື ມືງານແທ້ໆຈະແມ່ນຈະເອົາຕົ້ນ ເປັນຕົ້ນໂຄມໄຟສາມຕົ້ນ ເອົາຕັ້ງໃສ່ທາງກາງ ແລ້ວກໍສອງຝາກຂ້າງ ແມ່ນແລ້ວໃສ່ບາດເທໂວຕອນຫ້າໂມງແລ້ວຈຶ່ງມາໃສ່ບາດອອກພັນສາ ຕາມຮີດຄອງປະເພນີ ເລີ່ມເຂົ້າພິທີແມ່ນເວລາເຈັດໂມງສາມສິບນາທີເດີ້ ໂມງເຊົ້າ ຍາດໂຍມທີ່ເຂົ້າມາກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເດີ້ຍາດໂຍມ ໂຄມໄຟທີ່ເອົາໃສ່ນີ້ເບື້ອງຢ່າງໜຶ່ງເໝືອນກັບ ອ່າ ເປັນ ເປັນແບບລັກສະນະແບບວ່າ ອັນໂຄມໄຟທີ່ລົງມາຈາກອົງ ອົງ ອົງ ອົງພະຍານາກ ສັງເກດເບິ່ງຄັກໆ ຈະເປັນໂຄມໄຟມາແບບນັ້ນ ຕອນນີ້ຍາດໂຍມກຳລັງມາຖ່າຍຮູບເກັບໄວ້ ແລ້ວກໍທາງ ທາງນີ້ກໍເປັນຄູບາອາຈານກຳລັງເລັ່ງ ກຳລັງເລັ່ງຢາຍໂຄມໄຟຢູ່ ໂรบิน ໄປບອກເຂົາຍັບລົດແນ່ ໂຣບິນ ໂຣບິນ ລົດຢູ່ທາງຫຼັງບອກເຂົາຍັບມາຈອດທາງໜ້າພີ່ ເພາະວ່າໃຫ້ເຂົາຖ່າຍຮູບ ແລ້ວເອົາປ້າຍໄປຄ້າງໄວ້ໃນທາງນະ ມາພີ່ ປ້າຍອັນຈອດຊົ່ວຄາວນະ ສາທຸ ມື ມືອອກພັນສາ ມາເດີ້ ມືອອກພັນສາ ແຮ່ງຈະງາມກວ່ານີ້ ມືອອກພັນສາ ເດ້ บ่ถ่ายรูปบ่
อันนั้นกำลังจะเอาคันหนึ่งกันอันนั้นสูบอยู่สิบในสูบ
บ่คันนั้นเขาสูดแล้วแล้วมีแต่บ่คันนี้หากันมาจอดเอาเขามาถ่ายรูป
เป็นสูบอยู่
เกียม จุดหลักๆบนถ่ายรูปแล้วบนนี้คันได้ต้นอันต้นอันน่ะโคมไฟสามต้นมาตั้งอยู่หั่นเลยถือว่าโอเคเลยสบายดี
ไปเลาะแคมป์ของคนหลายคน
นะ <laughs> อ่าโอเคตอนนี้ญาติโยมกำลังมาเก็บภาพ
ตอนนั้นว่าแล้วมันบัก
บังจะได้
ไก่นี่บักขอบลุ่ม
ยับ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 ออกมาอีกเบิ้ง
เอาไม่ก็ได้
โอ้บ่ได้เพราะยังต้นอีกสามต้นน่ะ
บ่ได้
เดี๋ยวมาพามาเบิ่งทางนี้ใส่บาตรเทโวประกาศเด้อถึงญาติโยมที่จะมาใส่บาตรเทโวแม่นมื้อวันอาทิตย์ตอนเช้าของมื้อวันอาทิตย์ตอนเช้าของมื้อวันอาทิตย์เวลาตอนเช้ามื้อวันอาทิตย์เวลาห้าโมงเช้าแม่นจะได้เริ่มใส่บาตรเทโวให้แก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่จำนวนห้าสิบองค์จำนวนห้าสิบองค์ในตอนเช้าและจะมีการย้ายโคมไฟพร้อมในตอนใส่บาตรในตอนเช้าจะมีการย้ายโคมไฟพร้อมตอนนี้ครูบาอาจารย์กำลังย้ายโคมไฟเขียนเป็นตัวอักษรกำลังย้ายโคมไฟเขียนเป็นตัวอักษรเพิ่นจะลองในมื้อนี้แหละญาติโยมถ้าเบิ่งว่าภาพจะออกมาเป็นแนวใดกำลังทดลองกันในมื้อนี้ญาติโยมกำลังมาเก็บภาพถ่ายรูปภาพงามๆปีนี้ก็แม่นทั้งหน้าสิมเพิ่นก็สาดไฟใส่เพื่อให้เห็นลวดลายของศิลปะงานศิลป์นั่นก็แม่นโคมไฟมื้อนี้ฝนตกอันที่จริงตอนสวยฝนตกฝนตกแห้งหลายแต่ถือว่าตกประมาณชั่วโมงนี่แหละแล้วก็เซาตอนนี้ก็ถือว่าแห้งแล้วตอนนี้สำหรับใครจะมาเก็บภาพมาได้เด้อมื้อนี้มื้อนี้จะมาเก็บภาพได้แต่บนอันโคมไฟบนนี้เพราะว่าโคมไฟอันที่จะเอามาไว้ทั้งหน้าซิมแม่นยังบ่แล้วยังบ่แล้ว ຈະບໍ່ເກີນມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນໜ້າຈະແລ້ວ ມື້ອື່ນນີ້ຄືຊິແລ້ວແລ້ວ ມື້ອື່ນນີ້ ສຳລັບໂຄມໄຟທີ່ຈະເອົາມາໃສ່ທາງໜ້າສິມນີ້ ໃສ່ທາງໜ້າສິມນີ້ແມ່ນສາມອັນຍາດໂຍມ ສາມອັນ ກົດໄລກົດແຊຣ໌ເດີ້ຍາດໂຍມທີ່ກຳລັງເຂົ້າມານະຕອນນີ້ ປະຊາສຳພັນເຖິງຍາດໂຍມອີກເທື່ອนึง ເລື່ອງການໃສ່ບາດເທໂວໃຫ້ແກ່ຄະນະສົງໝູ່ໃຫຍ່ ແມ່ນເລີ່ມເຕົ້າໂຮມຍາດໂຍມຈາກໄກລະໄກ ແມ່ນເວລາสี่โมง สี่โมงตรงເປັນຕົ້ນໄປ ເລີ່ມເຕົ້າໂຮມອອກຕົນຍາດໂຍມຈາກໄກລະໄກຮ່ວມໃສ່ບາດເທໂວແກ່ຄະນະສົງໝູ່ໃຫຍ່ຈຳນວນຫ້າສິບອົງ ຫຼັງຈາກນັ້ນເລີ່ມໃສ່ບາດແມ່ນໃນເວລາຫ້າโมง หลังจากที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ปวารณาออกพรรษาแล้ว จะได้ออกมาบิณฑบาตให้ญาติโยมได้ใส่บาตรเทโวให้แก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ สาธุโมทนาบุญเด้อญาติโยมที่กำลังเข้ามาสำหรับทิศจานที่เคยบวชอย่าลืมมาถ่ายรูปเด้อส่วนหมู่มาใส่บาตรเทโวในมืองานออกพรรษา ได้ได้ได้นิมนต์เด้อขน้อยเด้อนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่จะมาถ่ายรูปฮะสังฆทานอยู่ไสเอาไปให้หยัง <laughs> ไปขอแล้วครูบาเพิ่นอยู่ในไปหลานน้อยมาขอกุสังฆทานสงสัยอยากเอาไปขายลิ้นเงินเอาเงินไปลิ้นบุญส่งเฮือพอออกเพิ่นมาเพิ่นว่าไปลิ้นบุญส่งเฮือคนหลายหลายว่าซั่นเอาถ้าติดตามในมือออกพรรษามือวันที่ยี่สิบเก้าไต้โคมไฟมันเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าตอนแรกมันประดับประดาเต็มที่ตอนแรกของมือวันที่ยี่สิบเก้าบรรยากาศตอนนี้จอน้อยพร้อมด้วยญาติโยมกำลังใหญ่โคมไฟเพื่อประดับต่อหน้าสิมมื้อนี้เป็นมื้อทดลองโคมไฟตามที่เบื้องแล้วออกมานี่ประมาณเกือบครึ่งแล้วออกมานี่ออกมาทดสอบมื้อนี้สำหรับต้นโคมไฟปัจจุบันนี้สร้างสร้างกำลังลงมือสร้างส้มสร้างแครอทเด้ ตัวนี้จะเป็นมืออื่นสำหรับญาติโยมที่อยากจะมาถ่ายรูปแม่นอันนี้เป็นมืออื่นเด้อสำหรับต้นโคมไฟ มืออื่นทำพ้องว่าได้ภาพงามๆแน่นอนเจริญพรออกตนญาติโยมที่กำลังเข้ามานะตอนนี้ ตอนนี้เริ่มแล้วเด้อไผสิมาถ่ายรูปกับฟ้ามาเด้อให้เวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงจะได้เก็บเพราะว่ายามมันดึก <laughs> อันนี้หลานน้อยมาเต็มเด่นพุ่นตอนนี้ มาถ่ายรูปโมเมนต์โมเมนต์ว่าอันมาถ่ายรูปอย่างเดียวได้ยายแล้วก็ไต่ไฟช่วยอาจัวน้อยพร้อมผู้ใดจะมาเก็บภาพงามๆกับมาเด้อมื้อนี้ทดสอบ มื้ออื่นมื้ออื่นนี่ก็เกือบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วมื้ออื่นนี่คันฝนบ่ตกได้มื้อนี้ก็คิดว่าจะบ่ได้เอาออกมาหยายแล้วเพราะว่าฝนตกแห้งอีหลีวังบ่ายนี่ตอนสวยน้ำจนท่วมเดินวัด ห้ามห้องว่าไปมาเก็บภาพตอนนี้ฮาแน่นอน เพราะว่าสร้างส้มกำลังติดตั้งโคมไฟ <laughs> จอดเองแขนเองห้อยเองแล้วก็ต่อไฟเอง <laughs> อันนี้พระทำแท้ๆอันนี้นะเจริญพรญาติโยมที่กำลังเข้ามาเนอะสำหรับผู้ใดที่จะมาถ่ายรูปเจริญพรเนอะทำห้องว่ามือออกพรรษานี่งามกว่านี้มือวันที่สิบเก้านี่งามกว่านี้แน่นอนนี่ถ่ายมุมใดก็งามทำห้องว่าถ่ายมุมใดก็งามญาติโยมกำลังมาถ่ายรูปตอนนี้ญาติโยมที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนอะญาติโยมศรัทธานาวาผู้ใดจะมาถ่ายรูปแม่นมาได้นี่ตอนนี้มือนี้เป็นมือทดสอบเป็นมือลองไต่โคมไฟมืออื่นมือฮือเป็นมือแท้แม่นเอาออกมาไต่เบิดปัจจุบันนี้สำหรับโคมต้นโคมไฟคันสิว่าต้นโคมไฟสูงพอสมควรนะนี่ได้อยู่ประมาณสามเมตรปลายตัวนี้พระจั่วกำลังประดับประดาออกตัวญาโยมมาใหญ่โคมไฟช่วยครูบาอาจารย์ตอนนี้ผู้ใดที่จะมาถ่ายรูปก็เจริญพรเนอะเหลือเวลาอีกบ่ดนได้นี่เก็บภาพงามๆไว้ ทำอิฐเพิ่นเขียนไว้อยู่แจนั้น อยู่ทางนั้นเป็นตัวหนังสือบางเวนนี่ แต่ว่าบัดเขียนออกมาแล้วขึ้นถ่ายมุมสูงแล้วบ่เป็นตัวหนังสือ ก็เลยเปลี่ยนการย้ายโคมไฟเป็นแบบใหม่ ก็เลยมาเปลี่ยน ตอนนี้เจ้าน้อยกำลังย้าย กับครูบา สำหรับผู้ใดอยากได้ภาพงามๆเป็นมือวันที่ยี่สิบเก้าตอนเช้ามาใส่บาตรเทโวเด้อ พากันมาใส่บาตรเทโวโรหานะแก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่จำนวนห้าสิบองค์ ออกตนญาติโยมผู้ใด ที่อยากจะมา ครูบาครูบาเสียบดอกไฟเนี่ย สองดอกนะ เสียบดอกไฟเนี่ย จึงงาม เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันว่าเสียบไฟแล้วภาพจะออกมาเป็นแบบไหนอ่า เพราะว่าอยากได้รูปสิมงามๆ นี่เพิ่นเสียบไฟแล้วอีกเบื้องหนึ่ง แต่ว่ายังงำได้เปิดไฟหลายๆเลยยังงำกับโคมไฟ ญาติโยมลูกหลานกำลังพากันมาเก็บภาพถ่ายรูปงามๆไว้ ก็รู้สึกว่า ถ่ายงาม งามขึ้นปีนี้อยากว่าอลังการกว่าทุกๆปีปีหน้าแห่งจะ ปีหน้าจะอลังการกว่านี้ญาติโยมเจริญพรเนอะญาติโยมที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนอะญาติโยมเนอะ โมทนาเอาบุญน้ำกันเนอะสำหรับญาติโยมผู้ใดที่บ่ได้มาก็ ไว้มือออกพรรษามาใส่บาตรญาติโยม มาใส่บาตรตอนเช้าๆพากันมา ใส่บาตรเทโวโรหณะแก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ แล้วเพิ่นสิย้ายโคมไฟแบบนี้แหละ เพิ่นสิย้ายให้งามๆแล้วญาติโยมก็พากันมาถ่ายรูป เก็บภาพงามๆไว้เป็นที่ระลึกไว้ เพิ่นเอามาย้ายนี่กันหลายเด้ ตามมาลงมานี่ เนี่ยแพทย์ ประมาณเบิดอยู่ครึ่งนึงเนี่ยเนาะเอาลงมานี่เนาะ สิประมาณครึ่งนี่แหละ คันเอาลงมาเบิดนี่เต็มเดินนะเต็มเต็มทั้งข้างเต็มทั้งข้างเบื้องนี้แล้วก็ทั้งข้างซิมเบื้องนี้ น่าจะเต็มเลยยาวจนไปสุดพุ่นละ เป็นปีทดสอบปีทำอิฐ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นวางนี่ ก็อยากที่กัน แต่ว่าก็งาม คันวางห้างกว่านี้ห้างกันหลายก็บ่งามปานใด ญาติโยมที่อยากจะมา ร่วม งานบุญกับเฮงเซินเจริญพรเน้อออกตนญาติโยมเน้อมาร่วมเอาบุญน้ำกันใส่บาตรเทโวโรหานะ ในมืองานบุญปวารณาออกพรรษาประจำปีสองพันยี่สิบสาม อนุโมทนาออกตนญาติโยมที่กำลังเข้ามารับชมณตอนนี้ เก็บภาพงามๆไว้ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ญาติโยมญาติโยมกำลังกำลังขนโคมไฟมาหยายช่วยครูบาอาจารย์ทางนั้นเอาตัวญาติโยมกำลังขนโคมไฟมาช่วยกันขนโคมไฟแล้วก็จะได้เก็บภาพงามๆเอาเข้ามาแล้วก็กดไลค์รัวๆให้กำลังใจพระเณรที่กำลังเกี่ยมงานเน้อออกตนญาติโยมพระสงฆ์วัดศรีเมืองกำลังเกี่ยมงานนะตอนนี้ประดับประดาเอยองโคมไฟอันนี้เป็นต้นโคมไฟออกตนญาติโยมเข้ามาแล้วกดไลค์รัวๆให้เน้อออกตนญาติโยมกดไลค์รัวๆให้กำลังใจพระจัวที่กำลังเฮ็ดเวียกนะตอนนี้อนุโมทนาขอบโมกขอบใจออกตนญาติโยมที่กำลังเข้ามานะตอนนี้จำนวนอยู่หกสิบปลายท่านที่กำลังเข้ามาพร้อมด้วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์กับนมัสการเด้อข้าน้อยทุกอาทุกองค์กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพระจัวที่กำลังเกียนงะพระจัวได้เพิ่งกำลังเกี่ยมงานให้ออกตนญาติโยมมาเก็บภาพงามๆในมือออกพรรษานี้นี่แหละบ่แม่นทีมงานสังกะรีอันนี้พระธรรมแท้ๆได้ออกตนญาติโยมเป็นทีมงานพระธรรมที่กำลังกะเกี่ยมอยู่ตอนนี้มือนี้เป็นมือทดสอบมืองานแท้ๆนี่ก็แม่นเบิ่งนำกันว่าภาพจะออกมาเป็นแบบใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เน้อญาติโยมอนุโมทนาบุญนำกันเน้อญาติโยมตอนนี้ครูบาอาจารย์กำลังใหญ่โคมไฟมือนี้เป็นมือทับอิฐมือทดสอบมือทดสอบโคมไฟ